Electronics.
หลายคนอาจสงสัยว่าช่างอิเล็กทรอนิกส์เราเรียนเกี่ยวกับอะไร ช่างอิเล็กทรอนิกส์เราจะศึกษาและฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับอุปกรณ์ วงจรไฟฟ้าและวงจรอิเล็กทรอนิกส์ การออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ การซ่อมบำรุงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ระบบเสียง ระบบภาพ หุ่นยนต์ การควบคุมในงานอุตสาหกรรม ระบบโทรคมนาคม เมื่อจบการศึกษาแล้ว เราสามารถทำงานอะไรได้บ้าง หลังจบการศึกษา ช่างอิเล็กทรอนิกส์สามารถเลือกอาชีพได้หลากหลายรูปแบบตามที่ตัวเองถนัด เช่น ช่างเทคนิคในโรงงานอุตสาหกรรม ช่างซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ ระบบเสียง ระบบภาพ รับราชการ และรัฐวิสาหกิจ หรือหากจะศึกษาต่อก็สามารถทำได้อย่างไร้ขีดจำกัด เรียนวิชาชีพแห่งอนาคตต้องเรียนช่างอิเล็กทรอนิกส์
เรียนสนุก เรียนง่าย ผู้หญิงก็เรียนได้
เรียนวิชาชีพกับการศึกษาของภาครัฐ เครื่องมือครบ อุปกรณ์พร้อม ได้มาตรฐาน ทันสมัย
ต้องเรียนที่วิทยาลัย
ต้องเรียนที่
วิทยาลัยเทคนิคชัย
เทคนิคชัยภูมิ